เนี่ยเขาบอกว่า พี่ใหม่น่ารักมากค่ะ พี่ใหม่เหมือนพนักงานธนาคารออมสิน ทำไมดีๆเราอ่ะสองคนอ่ะ
พี่ใหม่คือเหมือนทุกอย่างจริงอ่ะ
พี่ใหม่พนักงานออมสิน
ที่ไปปารีสวันนั้นก็คือเหมือนมากใช่ไหม
แกถ้าแกเข้าไปดูในลาซาด้าตอนเนี้ยแล้วเป็นจอแบบอันเนี้ยแล้วเป็นฉากเขาแกไปดู
เบลล่าชัดๆ
เบลล่าหนูจะมาธนาคารออมสินเลย
มัน ก็เหมือนจริงๆนะเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
มันเหมือนเนี่ย กู้เงินปะล่ะ เนี่ยกู้เงินปะ
สินเชื่อเงินสด
จังไรนะ
แรงมากเออ
อ๋อดื้อนะพวกหล่อนนะดื้อนะ
เออเหมือน
เดี๋ยวขอพูดถึง Top Spender แบบนึง Top Spender นะคะประกาศวันที่15มีนานะ เดี๋ยวนะมีนาโอเคกลับมาที่ธนาคารออมสินนะ
ไม่ใช่กลับมาที่ซันซิล
กลับมาที่ซันซิลเนาะ
เอ อ
เออ
ตอนนี้ใครใช้สูตรอะไรจริงๆมาบอกก็ได้นะว่าประสบการณ์ที่ตัวเองใช้แล้วรู้สึกยังไงนะคะวันนี้หนูก็ขำตามแม่ไปเรื่อยเลย
เหมือนจริง
เหมือนมากเนี่ยสูจะดื้อหลาย
คนในเพจแม่ create มากเลยเนาะ
ชอบ
อีพวกเนี้ยน่าเป็นแบบครีเอทีฟมาก
จริง จริงเอาจริงๆคอนเทนต์อะไรที่แบบที่มีตอนนี้เนาะก็มาจากคอม
create มาก
ก็มาจากพวกนางนี่แหละ
เมนต์จริงมาจากพวกนางนี่แหละ
นางแบบขยันเม้นแล้วเม้นตลก
ใช่เมนตลกแล้วมันน่ารักอ่ะมันอ่านมันน่ารักมันตลกเราก็ตลกด้วย